3. นยมุขมาติกา 4 นัย 1. ตีหิสังคโห การสงเคราะห์เข้ากันได้กับธรรมสาม 2. ตีหิอสังคโห การสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับธรรมสาม 3. จตูหิสัมปโยโค การประกอบเข้ากันได้กับธรรมสี่ 4. จตูหิวิปโยโค การประกอบเข้ากันไม่ได้กับธรรมสี่ 4. ลักขณมาติกาสองลักษณะ 1. สภาโค ธรรมที่มีส่วนเสมอกัน 2. วิสภาโค ธรรมที่มีส่วนไม่เสมอกัน 5. พาหิระมาติกา ธรรมสังคณีแม้ทั้งหมด เป็นมาติกา แห่งธาตุกถาแล มาติกา จบ